การบริหารความเสี่ยงช่วยลดการขาดทุนและยังช่วยให้เราเนี่ยไม่เจ๊งอีกด้วย ความเสี่ยงมันเกิดขึ้นเมื่อเทรดเดอร์แบบเราๆเนี่ยเทรดขาดทุนใช่ไหมครับ ถ้าเทรดได้กำไรตลอดคงไม่มีความเสี่ยง คงไม่เคยมีใครพูดว่าเสี่ยงที่จะรวยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราเทรดขาดทุนปุ๊บเนี่ยมันมีความเสี่ยงละ เสี่ยงที่จะขาดทุน เสี่ยงที่จะเจ๊ง เสี่ยงที่จะไม่ได้กำไร ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจัดการความเสี่ยงได้ เราก็สามารถที่จะทำเงินในตลาดนี้ได้ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โน เก้า Stock Experience on YouTube นะครับ เราห่างหายกันไปค่อนข้างที่จะนานเลย ผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่หายไปอีกครั้ง วันนี้เนี่ยผมกลับมาพร้อมกับองค์ความรู้พร้อมกับประสบการณ์อีกมากมายครับ คราวนี้เนี่ยผมมีอะไรจะถามหน่อยว่า คุณเคยได้ยินไหมครับว่าอาชีพเทรดเดอร์เนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่านักบริหารความเสี่ยงผมจำไม่ได้นะว่าผมเคยได้ยินคำนี้มาจากไหน แต่ผมว่าจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าเทรดเดอร์ที่ไม่ได้บริหารความเสี่ยงหรือไม่ได้จัดการกับความเสี่ยงเนี่ยเจ๊งทุกราย จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่า risk management หรือว่าการบริหารความเสี่ยงเนี่ยมันแทบจะเป็นข้อกำหนดเบื้องต้นที่สำคัญของเทรดเดอร์ ถ้าพูดถึงนะสำหรับการเรียนในระดับประถมมัธยมมหาลัยอย่างเงี้ยจริงๆแล้วในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเนี่ยเราควรจะเรียนตั้งแต่ระดับประถม อ่า สมมุติถ้าเป็นโรงเรียนเทรดเดอร์นะ เราควรจะเรียนตั้งแต่ระดับประถม แต่เรื่องนี้มันมักจะถูกมองข้าม เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไปพัฒนาระบบการเทรด ผมมองว่าสำหรับระบบการเทรดเนี่ยควรจะอยู่ในระดับมหาลัย ถ้าเกิดเราไปเรียนในโรงเรียนเทรดเดอร์จริงๆ เพราะว่าระบบการเทรดมันสำคัญก็จริงนะ มันเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้เราเหมือนเป็นกุญแจที่ทำให้เราสามารถที่จะทำกำไรจากมันได้ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีการควบคุมความเสี่ยงใช่ไหมครับ หรือไม่มีการวางแผนการเงินที่ดี คนส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยไปพัฒนาระบบการเทรด พัฒนาเทคนิคการเทรด จนสุดท้ายแล้วเนี่ยกำไรจำนวนมากที่สามารถเทรดได้ มันก็หายไปทั้งหมดครับ เพราะว่าละเลยในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง จริงๆคำนี้ผมพูดออกมาได้แบบเต็มปาก เพราะว่าผมเองก็เคยตอนที่ผมเทรดครั้งแรกๆ ผมก็ไม่ได้สนใจในเรื่องการบริหารเงินการบริหารความเสี่ยง ผมก็คิดว่ามันก็เหมือนกับการทำงาน หมายถึงว่าเราก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ได้เงินก็ ก็หยุดอะไรประมาณนี้ ได้เงินก็ถอนเงินออกมาใช้ประมาณแบบนี้ ซึ่งในตอนนั้นผมไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนัก มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะบริหารความเสี่ยงเป็นตั้งแต่แรก แล้วพอเทรดตอนแรกก็ได้กำไรเยอะๆ แต่พอพักหลังมาเนี่ยก็ขาดทุนเรื่อยๆจนเจ๊ง มันก็เลยทำให้ผมเข้าใจดีเลยว่าสาเหตุที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่เป็น Active Trader อยู่เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จมันอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ก็ได้ ผมก็เลยตั้งใจที่จะทำ โน เก้า Stock Experience on YouTube ขึ้นมาแชร์เรื่องราวเหล่านี้ให้เทรดเดอร์ได้ฟัง มันอาจจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมได้รู้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ผมเคยอ่านเคยเห็นมา แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณฟังแล้ว มันจะทำให้สิ่งพวกนี้มันค่อยๆซึมซับเข้าไปในจิตใจของคุณ แล้วคุณเนี่ยจะค่อยๆมองเห็นโอกาสมองเห็นวิธีการที่จะประสบความสำเร็จเอง ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึงกลยุทธ์ลับๆที่ไม่ลับที่สามารถใช้ปกป้องผลกำไรของคุณ ผมเชื่อว่าคุณก็อาจจะเคยได้ยินมาแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคลิปที่ผมพูดก็เคยพูดเรื่องราวคล้ายๆแบบนี้ แต่วันนี้เนี่ยผมก็จะฉีกกฎออกไปในอีกแนวหนึ่ง พอดีผมไปอ่านเจอเรื่องใหม่ๆมา ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยผมจะขอพูดในเรื่องของการวางแผนการเทรดก่อน คุณเคยได้ยินคำพูดเคยได้ยินวลีไหมครับว่าทุกการต่อสู้จะชนะก่อนออกรบ คำพูดนี้เป็นคำพูดของซุนวูครับนายพลแห่งกองทัพจีน เขาก็จริงๆคำพูดนี้มันค่อนข้างที่จะดังนะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในส่วนของภาคธุรกิจสำหรับการเทรดแล้วก็เหมือนกัน คือเขาต้องการที่จะบอกเป็นในครับว่า ผู้ชนะรู้ว่าชนะก่อนจะออกรบ แต่ผู้แพ้รบก่อนจึงหวังว่าจะชนะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือคนที่ชนะเนี่ยเขาต้องวางแผนมาอย่างดี วางแผนมาอย่างแยบยลครับ ให้รู้ให้แน่ใจว่าเขามีโอกาสที่จะชนะมากกว่าแพ้ เขาถึงจะไปออกรบ แต่คนที่แพ้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ดูอะไรทั้งนั้นครับ จะไปออกรบอย่างเดียว เพื่อหวังว่าตัวเองเนี่ยจะได้ชัยชนะกลับมา มันก็ทำนองเดียวกันกับคำพูดของเทรดเดอร์ที่เราเคยได้ได้ยินกันนะครับว่า เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จมักจะ วางแผนการเทรดแล้วก็เทรดตามแผน อะไรประมาณนี้เราเคยได้ยินกันอยู่แล้ว มันก็คล้ายๆกับสุภาษิตจีนคำนี้ครับ คือถ้าเกิดเราวางแผนเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีโอกาสที่จะชนะ เราค่อยลงไปในตลาด แต่ถ้าเกิดเราไม่วางแผนจู่ๆเราลงไปในตลาดเลยไปเทรดไปต่อสู้ไปรบกับตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดหมีตลาดกระทิง เรามีโอกาสที่จะแพ้เยอะมาก แพ้มีโอกาสที่จะแพ้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกครับ ถ้าเราไม่วางแผน ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการวางแผน ซึ่งในเรื่องของการวางแผนเนี่ยจริงๆผมพูดมาเยอะพอสมควรละ ผมขอเพิ่มนิดนึง ขั้นแรกในการวางแผนเนี่ยเราอย่าลืมไปดูโบรกเกอร์ไปตรวจสอบโบรกเกอร์ที่เราใช้งานอยู่ก่อน ว่ามันเหมาะกับการใช้งานเหมาะกับการซื้อขายแบบไหนเหมาะกับการเทรดแบบไหน เพราะว่าบางโบรกเกอร์เนี่ยเขาเปิดให้บริการกับลูกค้าที่ซื้อขายไม่บ่อยมาก เขาก็อาจจะคิดค่าคอมมิชชั่นสูง หรือว่า อาจจะไม่มีเครื่องมือการวิเคราะห์ที่เหมาะสมสักเท่าไหร่ ก็ต้องเลือกดูครับว่าโบรกเกอร์ที่คุณใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่า ถ้าคุณไม่รู้จะใช้อันไหน เลือกไม่ถูกหรือไม่มีตัวไหนเลยที่เคยใช้มาก่อน ทักไปในเพจไปถามน้องนนท์ครับ เดี๋ยวน้องนนท์เขาจะช่วยอธิบายให้เพจ โน เก้า Stock Experience นะครับ ลองทักไปสอบถามได้ อันเนี้ยคือขั้นแรกคือเราต้องตรวจสอบเครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือก็เหมือนกับอาวุธของเรา เราต้องตรวจสอบก่อนว่าอาวุธเราเนี่ยมีครบพร้อมหรือเปล่า อันนี้อันดับแรกสิ่งที่สำคัญ ต่อไปนะครับ เรื่องเดิมๆเลย stop loss กับ take profit สองอันเนี้ยสำคัญมาก คือ stop loss กับ take profit เนี่ยมันแสดงถึงการวางแผนล่วงหน้านะครับ การที่คนคนหนึงจะมีจุด stop loss จะมีจุด take profit นั่นแปลว่าเขาวางแผนล่วงหน้าละ เขารู้แล้วว่าเขายินดีที่จะซื้อหุ้นในราคาไหน แล้วก็ยินดีที่จะขายในราคาไหน ซึ่งการที่ตั้ง take profit กับตั้ง stop loss เนี่ย มันสามารถวัดผลตอบแทนที่เกิดขึ้นได้ แล้วเทียบว่าความน่าจะเป็นของหุ้นนั้นๆเนี่ยมันดีหรือเปล่า คือประมาณแบบว่าเขาก็จะลองวัด take profit วัด stop loss ดู แล้วก็ลองดูว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นหรือเปล่า สมมติถ้าเกิดจะซื้อนะ ก็ดูว่ามีโอกาสที่จะขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดมันมีโอกาสก็อาจจะซื้อ ยกตัวอย่างสมมุติผมวิเคราะห์หุ้น สาม เอ อยู่ เอ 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 นะ ผมวิเคราะห์แล้วคิดว่ามันน่าจะขึ้นได้เยอะเลย ผมก็เลยจะขอซื้อ ผมคิด อันนี้ผมคิดก่อนนะ วางแผนในกระดาษก่อนว่า ผมจะขอซื้อที่ราคา สิบ บาทแล้วกัน ถ้าเกิดมันขึ้นจริงๆ ผมจะยอมขายที่ สิบห้า บาท แต่ถ้ามันลงเนี่ย ผมจะยอมตัดทิ้งที่ แปด บาท ผมวางแผนเสร็จปุ๊บ ผมลองลากดู สมมุตินะผมเป็นสายเทคนิคผมก็ลองลากดูว่า ดูว่าเฮ้ยราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ สิบห้า บาทจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดราคามันตกลงไปแล้วมันต่ำกว่า แปด บาทเนี่ย ซึ่ง แปด บาทเนี่ยเป็นแนวรับที่สำคัญแล้ว ถ้าเกิดราคามันต่ำกว่า แปด บาท มันอาจจะทะลุลงไปได้ พอผมมองอย่างเงี้ยผมก็เห็นโอกาสว่าโอเค มันมีโอกาสที่จะขึ้นจริงๆ ดังนั้นผมก็จะเข้าไปซื้อหุ้นตัวนี้ อะไรประมาณแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเทรดเดอร์ที่เขาไม่ได้วางแผนมาก่อนนะ เขาก็จะมักจะซื้อโดยการที่สมมุติถ้าเกิดเป็นสายเทคนิคเหมือนกันเทรดด้วยแนวรับแนวต้าน เขาก็อาจจะไปซื้อ เข้าซื้อโดยที่ไม่รู้ว่าจะขายออกหรือ จะตัดจะ cut loss ที่ตรงจุดไหน คือมันเหมือนกับนักเสี่ยงโชคครับ คือซื้อไปเลย ดูแล้วราคาน่าจะขึ้น ขึ้นไปนิดนึงก็ ค่อยขายก็ได้ หรือถ้าเกิดลงมาเนี่ย ก็รอให้มันกลับขึ้นไปใหม่ค่อยขายก็ได้ อย่างเงี้ยมันเสี่ยงเหมือนกับนักเสี่ยงโชคเลย แต่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยนักเสี่ยงโชคเขา คนที่เขาเก่งๆเขามี take profit มี stop loss นะ คือเขาก็พัฒนาตัวเองเพื่อให้อยู่รอดเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราเป็นเทรดเดอร์เราก็ควรที่จะพัฒนาตัวเองให้อยู่รอดเหมือนกัน เพราะตลาดการเทรดของเราสำหรับผมนะ ด้วยตัวผมเองนะ ผมมองว่าการเทรดของเราเนี่ย มัน มันมีเส้นมันมีแค่เส้นบางๆกั้นอยู่กับนักพนัน เพราะว่าเราก็ ก็คือคล้ายๆกับเหมือนกับการเดาตลาดเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราคิดว่าเรามีเครื่องมือที่ดีเรามีเทคนิคที่ดีเรามีระบบที่ดีเราเก่งเราไม่จำเป็นต้องบริหารเงินก็ได้คิดอย่างเงี้ยมันเจ๊งแน่ๆนะครับเราต้อง save ตัวเองไว้ก่อนผมเลยบอกไงครับว่า risk management หรือการบริหารความเสี่ยงต้องเรียนตั้งแต่ประถมเลยประถมของเทรดเดอร์นะหมายถึงว่าต้องเรียนตั้งแต่พื้นฐานเรื่องนี้สำคัญมากๆการตั้งจุด stop loss หรือว่าจุดหยุดขาดทุนเนี่ยมันคือราคาที่เทรดเดอร์จะขายหุ้นออกหรือว่ายอมขาดทุนใช่ไหมครับถ้าเกิดถ้าเกิดการเทรดมันเกิดผิดพลาดขึ้นมาไม่เป็นตามที่เรามองไว้ ซึ่งจริงๆเลยนะครับไอตัว เอส แอล เนี่ยมันเป็นกลอุบายนะ เอส แอล ผมเชื่อว่า คือจริงๆแล้วเนี่ย เอส แอล เนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกลอุบายทำออกมาเพื่อป้องกันความคิดที่เราคิดว่าเอ้ยมันลงไปเดี๋ยวมันก็จะกลับขึ้นมากลับขึ้นมาค่อยขายก็ได้ ซึ่งการที่เราตั้ง เอส แอล หรือ Stop Loss เนี่ยมันจะช่วย จำกัดความสูญเสียหรือพูดง่ายคือช่วยทำให้เราไม่เจ๊งคือบางทีเนี่ยผมเชื่อว่าคุณก็ต้องเห็นถ้าเกิดคุณเทรดบางครั้งราคามันลงไปแล้วมันก็ไม่เคยกลับขึ้นมาอีกเลยก็ได้ มันลงไปแล้วมันก็ไม่เคยกลับขึ้นมาอีกเลย ดังนั้นเนี่ยการตั้ง stop loss เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ย คือเหมือนยอมรับความสูญเสียให้ได้นั่นแหละครับ หรือถ้าเกิดราคาหุ้นมันทะลุแนวรับหลักสมมุตินะหุ้นมันก็กำลังลงมาจนแบบมันมาถึงแนวรับหลักแล้วแล้วมันทะลุเราก็อาจจะขายให้เร็วที่สุดเลยใช่ไหมครับเพราะว่า ขนาดแนวรับที่ว่าแข็งแรงเนี่ยยังสามารถทะลุลงไปได้เราคงแบบไม่คิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็เด้งกลับขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เด้งกลับขึ้นมาจนลากเราไปลากเราไปจนทำให้เราเจ๊งก็ได้ ดังนั้นเนี่ย stop loss เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอย่างนี้หรือในทางกลับกัน ที พี ก็เหมือนกัน ที พี คือราคาที่เราเนี่ยอยากจะขายหุ้นแล้วก็ทำกำไรจากการเทรดใช่ไหมครับซึ่งจริงๆเนี่ย ที พี มันไม่ได้มีกฎตายตัวเท่ากับ stop loss เพราะบางที ที พี สามารถขยับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามความเหมาะสมเช่นสมมุติว่าหุ้นมันกำลังขึ้น แต่เผอิญว่าเราไปเจอพอดีว่าเฮ้ยข้างบนมันมีแนวต้านที่สำคัญนะ อันนั้นเราอาจจะขยับ take profit ของเราให้ลงมาตรงบริเวณแนวต้านแถวนั้นก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดหุ้นเนี่ยมันขึ้นไปถึงแนวต้านแล้วมันมีโอกาสที่จะเด้งกลับลงมาเราก็สามารถที่จะขยับ take profit ได้ ผมขอให้ทริคอีกหนึ่งอย่าง อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ารู้กันหรือยังนะครับผมเห็นเทรดเดอร์บางคนเนี่ยเขาก็จะตั้งจุด take profit ไว้ที่แนวรับแนวต้านแถวๆนั้นหรือว่าบางคนก็ตั้งไว้ที่เส้นค่าเฉลี่ยต่างๆอย่างเช่นเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งเดือนหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ลักษณะการเทรดซึ่งใครที่มีความรู้ในเรื่องของการตั้ง take profit stop loss หรือมีมีเคล็ดลับดีๆเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยเพื่อมือใหม่หรือแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยได้เข้าไปเห็นก็จะได้เหมือนเป็นการแชร์ไอเดียกันผมต้องขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับคนที่จะแชร์ องค์ความรู้ตรงนี้ให้นะครับ แล้วสุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปนี้ ผมจะพูดในเรื่องของกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่ากฎ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่ว่าผมเนี่ย ตัวผมเองผมใช้เป็นกฎ สองเปอร์เซ็นต์ คือ Day Trade ส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็จะมีกฎที่ชื่อว่ากฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา โดยพื้นฐานกฎเนี้ยง่ายๆเลย ก็คือจะเขาจะแนะนำว่าเราไม่ควรที่จะเทรดเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อการเทรดแต่ละครั้ง เช่น ถ้าเกิดมีเงินในพอร์ต สามแสน ก็ไม่ควรที่จะเทรดเกิน สามพัน บาทอะไรประมาณนี้ อย่างผมเนี่ย ผมใช้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าพอร์ตผมไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ซึ่งไอ้กฎเนี้ย มันก็สามารถที่จะใช้ได้ดี แต่ยังไงก็ตาม ไอ้กลยุทธ์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กฎ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย มันสำหรับคนที่มีพอร์ตที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่เขามีพอร์ตใหญ่ๆ สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน ร้อย ล้านอย่างเงี้ย เขาอาจจะเทรดน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เพราะอะไรถ้าเกิดคนมีพอร์ตร้อยล้านแล้วเทรด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เทรดทีละล้านอย่างเงี้ย มันอาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ซึ่งไอ้กฎพวกเนี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าของพอร์ตครับ คือกฎพวกนี้มันไม่ได้มีสิ่งที่ตายตัว ไม่ว่าจะเป็น take profit stop loss กฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กฎ สองเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเล่าให้ฟัง มันไม่มีกฎตายตัว มันแล้วแต่เลยครับ กฎที่สร้างขึ้นมาเนี่ย มันสร้างเพื่อเป็นกุศโลบายให้เราลดความเสี่ยงครับ เช่น stop loss เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเนี่ยไม่เจ๊งจนหมดพอร์ต take profit ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไม่ให้เราโลภจนเกินไป หรือว่ากฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราได้อยู่ในตลาดได้นานขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานหรือตัวเทรดเดอร์เองครับว่าจะเลือกใช้แบบไหน ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย คุณชอบกฎอะไรไม่ชอบกฎอะไรชอบแนวคิดไหนไม่ชอบอันไหน คอมเมนต์บอกผมหน่อย อยากจะให้ผมปรับปรุงเพิ่มเติมแก้ไขตรงไหน คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปผมอยากจะให้คุณช่วยแชร์หน่อยได้ไหมครับว่าคุณมีวิธีการที่จะปกป้องเงินหรือว่าวิธีการที่จะควบคุมความเสี่ยงของตัวคุณเองเนี่ยยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ แล้วพอร์ตเราจะเขียวไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ